สวัสดีครับ ผม bomyanapat นะครับ แล้วเจ้าจอ ASUS ProArt PA278CV เนี่ย เป็นจอ IPS ที่มีความละเอียดแบบ 2K ที่สีตรงมากๆนะฮะ แล้วก็เหมาะกับครีเอเตอร์หรือว่าคนที่ทำงานด้านครีเอทีฟเยอะๆนะครับแล้วสำหรับบอมเนี่ยสำหรับใครที่แค่กำลังมองหาจอความละเอียดแบบ 2K อยู่ก็อันนี้เนี่ยเป็นออปชันที่ค่อนข้างคุ้มอยู่เลยเหมือนกันนะครับ บอมเนี่ยก็ได้ลองใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะ วันนี้เนี่ยก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์ว่าไอตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ มาเริ่มกันที่เรื่องดีไซน์แล้วก็ build quality กันก่อนเลยนะครับ ด้วยความที่เขาทำออกมาให้ครีเอเตอร์แล้วก็คนที่เอาไปใช้ทำงานจริงๆเนี่ย ผมรู้สึกว่าดีไซน์ของเจ้า 278CV เนี่ยเขาทำออกมาให้มันเหมือนดูเป็น tool ชิ้นหนึ่งเลยนะฮะ ตัวดีไซน์เนี่ยก็คือจะเน้นเป็นการใช้เส้นตรงใช้มุมใช้ความเป็นเหลี่ยมนะฮะ ให้มันดูเหมือน tool มากจริงๆ แล้วตัววัสดุของมันเนี่ยก็มั่นคงแข็งแรงดีนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ใช้โลหะเป็นวัสดุหลัก แล้วในด้านการดีไซน์เนี่ยที่บอมชอบเป็นพิเศษก็คือด้านหลังของมันครับ ก็คือจะเป็นลายเหมือน brush metal นะฮะ ก็จะมีการทำลายให้มันดูมี texture ดูไม่เรียบเกินไปครับ แล้วพอหันมาดูที่ด้านหน้าเนี่ยขอบจอของมันก็ไม่ใช่ขอบจอที่บางที่สุดในโลกนะครับ เพราะอย่างที่บอกไปเขาเน้นการใช้งานไม่ได้เน้นดีไซน์เป็นหลักนะครับ นั่นทำให้ขอบจอด้านล่างเนี่ยมันเพิ่ม practical feature มาอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็นไม้บรรทัดแบบสเกลตรงเลยนะฮะ ก็คือสำหรับใครที่ใช้งานดีไซน์ ใช้งานที่ต้องเอาไปปริ้นเนี่ย ก็คือสามารถดูสเกลได้ทันทีเลยนะครับ แล้วพอพูดถึงเรื่องสเกลเนี่ยขอแวะมาพูดถึงเรื่องฟีเจอร์ Quick Fit แป๊บหนึ่งนะฮะไอ้เจ้าฟีเจอร์ Quick Fit เนี่ยก็คือมาพร้อมกับตัวจอสามารถโชว์เป็น layout แบบกระดาษ A4 กระดาษ B5 กระดาษที่ใช้ปริ้นบ่อยๆเนี่ยแหละครับ แล้วก็สามารถเทียบงานของเราเพื่อดูสเกลจริงได้เลยครับไปต่อกันที่ฐานตั้งของเจ้าตัวมอนิเตอร์นะครับ ก็คือจะเห็นว่าขนาดเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ แล้วในชีวิตจริงเนี่ยน้ำหนักมันก็หนักมากๆเหมือนกันนะครับ เมื่อเทียบกับตัวมอนิเตอร์แล้ว ซึ่งส่วนตัวเนี่ยคิดว่าเป็นข้อดีนะครับ เพราะเวลาเราปรับจอซ้ายขวาขึ้นลง หรือว่าเผลอไปชนจอเนี่ย ก็คือมันยังอยู่ที่เดิมนะฮะ เราไม่ต้องแบบจัดจอใหม่ มันก็คือมั่นคงแข็งแรงดีมากครับ แต่ว่าสำหรับใครที่ปกติแล้วย้ายจอมอนิเตอร์บ่อยนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามีใครย้ายมอนิเตอร์บ่อยหรือเปล่านะครับ ก็คือมันจะรู้สึกว่าหนักๆหน่อยนะครับ มาต่อที่ตรงขาตั้งจอของมันครับ ก็คือมันสามารถปรับได้หลายอย่างตามมาตรฐานเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปรับขึ้นลง ปรับก้มเงย ปรับซ้ายขวา หรือว่าแม้แต่หมุนให้มันเป็น Portrait Mode เลยเนี่ย ก็ทำได้หมดเลยครับ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยตรงขาตั้งจอของมันมันมีฟีเจอร์ที่บอมอยากให้ทุกมอนิเตอร์มีนะครับ นั่นก็คือที่จัดสายไฟนั่นเองครับ ซึ่งมันเป็นแบบที่เราสามารถร้อยสายไฟเข้าไปด้านหลัง แล้วมันก็คือจะโดนบังด้วยขาตั้งนะฮะ ก็คือมันจะไม่เห็นสายไฟเลยบอมชอบมากๆตรงนี้นะฮะ ในด้านพอร์ตการเชื่อมต่อกับตัวจอเนี่ยก็ให้มาแบบครบครันไม่แพ้กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น HDMI DisplayPort 2 รู หรือว่า USB-C ที่เชื่อมแบบ Power Delivery 65 วัตต์นะครับ นอกจากนั้นจะมีรูหูฟัง 3.5 นะฮะ ให้มาต่อพวกลำโพง แล้วสิ่งที่บอมชอบมากๆเนี่ยก็คือจะมี USB-A นะฮะ ให้มาอีก 4 พอร์ตด้วยกันใส่แบบจุกๆเลยครับ ก็คือจอนี้แทบจะใช้เป็น hub ได้เลยนะครับ ต่อไปเรามาถึงกันที่ฟีเจอร์หลักของเจ้าจอนี้แล้วนะครับ นั่นก็คือตัว panel ของมันนั่นเองฮะ จะเป็นแบบ IPS LED ความละเอียดแบบ 2K นะครับ ซึ่งผมอยากมาพูดถึงเรื่องความละเอียดของจอกันนะครับ เทียบกันระหว่างความละเอียดแบบ 2K กับ 4K เพราะว่าตอนผมเลือกซื้อจอแรกๆเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจะเพิ่มเงินเพื่ออัปเกรดดีไหมนะครับ ซึ่งหลังจากที่บอมได้ลองใช้แบบ 4K แล้วก็ 2K แล้วเนี่ย ก็แน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมฮะ 4K มันต้องดีกว่าอยู่แล้วเพราะว่าความละเอียดมันมากกว่า แต่ว่าพอมาเทียบในการใช้งานจริงๆแล้วเนี่ย ถึงแม้ว่าบอมย่อยเป็น 4 จอเพื่อดู document 4 อัน ให้มันตัวอักษรเล็กๆนะฮะ ก็ยังรู้สึกว่า 2K เนี่ย มันก็ยังโอเคอยู่นะครับ คือ gap ระหว่าง 1080p ไป 2K มันใหญ่กว่า gap 2K ไป 4K นะฮะ ก็คือมันจะประมาณนั้นถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพ คือถ้าสำหรับใครที่ปกติแล้วไม่ต้อง preview วิดีโอที่ความละเอียดสูงๆ หรือว่าทำ vector art หรือว่าอะไรพวกนี้เนี่ย ก็รู้สึกว่า 2K ก็ค่อนข้างพอดีนะฮะ แต่ว่าสำหรับใครที่ไม่ได้ว่าต้องประหยัดงบเพื่อไปซื้ออย่างอื่นเนี่ย ก็รู้สึกว่าอัปเกรดไปเป็น 4K ก็เป็นอัปเกรดที่ค่อนข้างคุ้มค่านะครับ เพราะว่าจอมอนิเตอร์ 1 จอเนี่ยสามารถใช้ไปแบบ 6-7 ปี หรือแม้แต่ 10 ปียังได้เลยนะครับ ก็สำหรับอะไรที่ซื้อแล้วใช้นานๆเนี่ยก็ซื้อดีๆไปเลยดีกว่าครับ ไปต่อกันที่เรื่องสีของ panel นะฮะ ก็คือเป็นไฮไลท์ของจอนี้เลยนะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าเขาทำมาเพื่อคนทำงานด้านครีเอทีฟคนทำงานด้านเรื่องสีโดยเฉพาะนะครับ จอนี้เนี่ยก็มีความกว้างสี sRGB แบบ 100% Rec 709 100%แล้วก็ค่าเบี่ยงเบนสีเนี่ยก็คือเป็น Delta E น้อยกว่า 2 อีกนะครับ ก็รุ่นซีรีส์ ProArt ของ ASUS เนี่ยเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วนะฮะว่ามีการ calibrate สีมาให้ตั้งแต่ตอนผลิตเลยนะฮะ ก็คือจะมี Calman Verification มาให้อยู่ในกล่องด้วยนะครับ ก็คือแปลว่ามันแบบมั่นใจว่าสีตรงแน่ๆนะครับ ซึ่งการที่จอของเราสีตรงเนี่ยมันสำคัญมากๆกับการผลิตคอนเทนต์นะฮะ ไม่ว่าเราจะตั้งใจเลือกสี ไม่ว่าเราจะตั้งใจถ่าย ไม่ว่าเราจะตั้งใจ color grade มากแค่ไหนเนี่ย ถ้าสิ่งที่เราเห็นมันไม่ตรงกับสิ่งที่คนอื่นเห็น หรือว่าคนผู้ชมเราเห็นเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะฮะ อย่างยกตัวอย่างเนี่ยผมเคยนั่ง color grade ไปแบบ 2-3 ชั่วโมงเลยนะฮะ แต่ว่าเพิ่งมาเห็นว่าโปรแกรมตัดต่อเนี่ยผมตั้ง preview สีผิดนะฮะ แล้วพอกลับมาปรับเนี่ยโอ้โห ก็คือสิ่งที่ทำไปมันไม่มีประโยชน์เลยนะฮะ ต้องรีบมาทำใหม่อีกนะฮะ เพราะสิ่งที่เราเห็นอยู่ตอนทำเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่มันออกมาตอนสุดท้ายเป็นผลงานของเรานะครับ เช่นเดียวกันกับจอฮะ ก็คือถ้าเรามองเห็นสิ่งที่มันไม่ตรงเนี่ย ก็คือมันออกมามันไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราต้องการให้มันเป็นนะฮะ ซึ่งในการจัดการสีของจอเนี่ยก็คือมันมีหลายโหมดให้เลือกเหมือนกันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น DCI P3 Rec 709 sRGB อย่างที่บอกไปนะฮะ ก็คือมันสามารถเปลี่ยนได้หลายโหมดตามที่เราแบบอยากต้องการใช้เลยนะครับ แต่นอกจากนั้นเนี่ยของ ProArt เขาสามารถจัดการ setting สีให้มันลงไปละเอียดลึกกว่านั้นได้อีกนะฮะ ก็คือสามารถ customize ให้เข้ากับบรรยากาศของห้องเราได้นะฮะ เพราะว่าห้องที่แตกต่างกันเนี่ยก็คือเราจะเห็นสีต่างกันนะครับ นอกจากนั้นตัวจอของ ProArt 278CV เนี่ยเขายังเน้นเรื่องการถนอมสายตาด้วยนะครับ ใน setting เนี่ยก็คือสามารถปรับเป็นโหมดแบบ low blue light filter ได้นะฮะ ก็คือสามารถปรับได้ 4 ระดับเลย แล้วก็ตัว panel เองเนี่ยก็คือจะเป็นแบบ flicker free ด้วยนะฮะ ก็คือทั้ง 2 อย่างนี้เนี่ยมันทำให้มันผ่านมาตรฐาน TUV Certified นะฮะ ก็ได้บอกความรู้สึกการใช้งานโดยรวมของเจ้า ProArt 278CV เนี่ยก็คืออย่างแรกเลยนะที่ชอบมากๆก็คือเรื่องสีนั่นเองฮะก็คือเป็นเรื่องที่เป็นไฮไลท์ของจอนี้เลยนะฮะแล้วอย่างที่ 2 ที่ชอบเนี่ยก็คือเรื่องการเชื่อมต่อฮะรู้สึกว่ามัน reliable มากๆ แล้วก็แต่ละพอร์ตเนี่ยมันใช้งานได้ดีไม่มีปัญหาอะไรเลยฮะข้อตำหนิข้อเดียวแล้วก็รู้สึกว่าเป็นข้อเสียที่ใหญ่ที่สุดของเจ้าจอนี้เนี่ยก็คือลำโพงของมันนะฮะรู้สึกว่า volume ของมันเนี่ยมันไม่ได้ดังขนาดนั้นนะฮะแล้วก็เบสแล้วก็อะไรอย่างนี้เนี่ยก็ไม่มีเลยนะฮะ
Just a humble bounty hunter, man.
ก็ถ้าเทียบกับลำโพงที่ติดมากับมอนิเตอร์อื่นๆเนี่ยก็คือรู้สึกว่ายังทำได้ไม่ดีเท่านะฮะแล้วก็ถ้ามาใช้งานจริงๆเนี่ยก็คงต้องต่อลำโพงกับไอ้รูหูฟัง 3.5 นะฮะแล้วก็ใช้ลำโพงแยกไปนะครับ แต่ว่านอกจากเรื่องลำโพงไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าทำได้ดีทุกอย่างเลยนะฮะอย่างที่บอกไปเรื่องสีเรื่องความละเอียดเรื่องคุณภาพการประกอบเรื่องการที่แบบขาตั้งมันปรับได้เยอะมากนะฮะแล้วราคาของมันเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 14,900 บาทเท่านั้นเองนะฮะถ้าเทียบกับจอ 2K อันอื่นๆเนี่ยก็ค่อนข้าง competitive อยู่เหมือนกันนะครับมันทำให้บอมรู้สึกว่าถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เอาไปใช้ทำงานด้าน creative ด้านงานที่ต้องใช้สีเยอะๆเนี่ยก็มันเป็น option ที่ดีอยู่ดีนะฮะถ้าใครอยากได้จอที่มีความละเอียดมากขึ้นอาจจะอยากอัปเกรดจาก 1080p เป็นอะไรที่ความละเอียดมากขึ้นนะฮะเพราะอัปเกรดจาก 1080p มาเป็นจอความละเอียดแบบ 2K เนี่ยมันต่างกันมากๆจริงๆนะฮะสำหรับใครที่ใช้จอแบบ 1080p อยู่เนี่ยเรารู้สึกว่าต้องเพ่งจอดูตัวอักษรเล็กๆนะฮะแล้วมันดูเบลอๆเนี่ยก็อัปเกรดมาเป็น 2K เนี่ยมันแบบมันดีขึ้นมากแล้วก็รู้สึกว่าจะกลับไปดูจอแบบ 1080p ไม่ได้อีกเลยนะฮะแต่ว่าสำหรับใครที่เป็นครีเอเตอร์แล้วก็ทำงานด้านครีเอทีฟอยู่แล้วเนี่ยก็คือมันเหมาะอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าไอ้เรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องสีเรื่องอะไรอย่างนี้เนี่ยไอ้เจ้าจอตัวนี้ทำมาเพื่อครีเอเตอร์โดยเฉพาะนะครับแต่ว่าสิ่งที่ทำให้มันเหมาะขึ้นไปอีกแล้วก็ทำให้มันคุ้มค่ากว่าจออื่นๆเนี่ยก็คือตอนนี้เนี่ย ASUS เขามีโปรโมชั่นพอซื้อจอนี้นะฮะก็คือสามารถใช้ Adobe Creative Cloud ได้ฟรีแบบ 3 เดือนเลยฮะซึ่งมูลค่าเนี่ยมันประมาณ 8,000 กว่าบาทเลยนะฮะก็สำหรับใครที่จ่ายรายเดือน Adobe อยู่แล้วเนี่ยก็คือเอามาหักลบกับค่าจอนี้ได้เลยนะฮะก็คือมันคุ้มมากๆมันหักไปเกินครึ่งราคาจออีกก็นั่นแหละครับเรื่องสีเนี่ยซีรีส์ ProArt เขาน่าจะเป็นอันดับหนึ่งในตลาดอยู่แล้วนะฮะแล้วก็คุ้มค่าด้วยราคาที่มันโอเคอยู่แล้วนะฮะประมาณ 15,000 หมื่นกลางๆแล้วแถมคุ้มค่าด้วยมันแถม Adobe ฟรี 3 เดือนอีกนะครับก็คือมันแบบหักลบไปคุ้มค่ามากๆครับก็สำหรับใครที่ทำงานด้านครีเอทีฟแล้วนะฮะแล้วกำลังมองหาจอที่มันสีตรงมากๆเนี่ยไอ้เจ้าตัวนี้มันก็คือคุ้มมากๆนะครับหรือว่าแม้แต่ใครที่กำลังหาแค่อยากได้จอ 2K เฉยๆนะฮะอันนี้ก็คุ้มอยู่ดีนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง build quality เรื่องจอเรื่อง panel เนี่ยก็คือแบบ มันคุ้มค่ากับราคาครับก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe bomyanapat ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ